ท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูปลาดุก เซียนแหวันนี้ได้ปลาดุกโว้ยเซียนแหมาจากพิจิตรตัวนี้เนี่ย เฮ้คุ้นๆนะคนนี้นะ ช่วย
เกิดแล้ว
นักมวยเก่าเด้อนี่ใครไม่รู้เนี่ยครับนี่ครับ นักมวยเก่าเด้อนี่ นักมวยคนหนึ่งไปบวชไม่สึกสักที <laughs> เอานี่ครับท่านผู้ชม ปลาดุกมีแต่งามๆเลยนะ1 2 3 4 4ตัวบ่ อันนี้บังสนายสนาย ดูครับปลาดุก สุดยอดเลย
รับปลาดุกบ้าน
นี่แหละ ปลาดุกนาครับปลาดุกนา นี่ครับทีมงานบ้านประจิกเนี่ยครับสุดยอดเลย อุ้ยกระเทยของเรานี่เองนึกว่าใครโอ้ยถอดเสื้ออย่างนี้เลยเหรอ <laughs> นะครับหว่านแหนะครับที่ บ้านโคกลาวบัตร50 บาทนะครับผม ราคามหาชนนะครับผมแต่ต้องได้นะครับผม วันนี้ก็คนก็หว่านกันเยอะเลยนะครับแต่ว่า บัวก็ค่อนข้างเยอะนะครับปลาดุกก็เยอะนะครับผม ก็ใคร อยู่ละแวกแถวนี้ก็มาหว่านกันได้ด้วยนะครับปลายังเหลือเยอะนะครับผม